ครับวันนี้ได้เริ่มบวงสรวงอย่างเป็นทางการแล้วครับบ่วงวิมาลา
ค่ะ พี่โน่เชิญเลยค่ะ
เชิญหนิงครับ
ไม่เอาพี่โน่เลยค่ะ คนแก่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
ก็วันนี้ได้เลิกได้ชัยครับ
ผู้ผู้ผู้ดูแลการผลิต
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะ on air กันแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ทำพิธีบวงสรวงใหญ่นะครับวันนี้ก็เป็นฤกษ์ที่ดีก็เลยน้องๆครบฤกษ์ดีก็เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้มาร่วมกันนะครับทำพิธีบวงสรวง
ค่ะจริงๆวันนี้บวงสรวงสองสองอันเนาะ ทั้งละครบ่วงวิมาลา แล้วก็รายการ Hello ซุปตาด้วยที่ไปนะคะ
ก็ฝากฝากไปเลยอีกหนึ่งรายการนะครับที่เรามาทำร่วมกับช่องเจ็ดนะครับ
ค่ะ
โดย Nino Brothers นะครับ ก็เปลี่ยนรูปแบบของของรายการนะครับ
ค่ะ
ให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นพิธีกรเดิมครับ โน่นุ้ยแอร์
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็บ่วงวิมาลานี่ถามหนิงเลยครับ คนนี้เต็มๆครับ
ค่ะ
เป็นไงคุณแม่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาโอ้โห
ยังไงคะเด็กๆ ผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่านมาสองร้อนกับสองหนาวอะครับครับสองปีครับ
เออสองปีกว่าเป็นละครที่แบบว่าถ่ายทำยาวนานมากมากจริงๆค่ะ อือหือแล้วก็ที่เราเห็นกันใน teaser ก็ต้องคุณมิกทองระยาใช้คำว่าอะไรนะคะ
อันนั้นแค่ถ้วยน้ำจิ้มครับผม
ถ้วยน้ำจิ้ม
ยังไม่ถึงกับน้ำจิ้มฮะอันนั้นก็แค่ถ้วยน้ำจิ้มเองฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เป็นละครที่รวมพระนางไว้เยอะที่สุด
เป็นละครที่รวมพระนางเยอะสุดจริงป่ะ ใช่สิ
ก็เกือบเกือบจะเยอะที่สุด เกือบจะเยอะที่สุดนะครับแต่ไม่กล้าบอกว่าเยอะที่สุดนะครับ
นะเออค่ะ
แต่ว่าก็ได้รับความร่วมมือจากน้องๆทุกคนนะครับ
ค่ะ
ก็สุดยอดนะหนิงนะ
ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ วันที่วันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะเอ่อ
on air วันแรกเลย
ใช่สองทุ่มครึ่งค่ะอือฮะแซบขนาดไหนอ่ะเด็กๆอ่ะทางนี้บ้าง
เปรี้ยวเปรี้ยวยังไง
เจ้าตัวแซบทั้งหลาย อ่ะอ่ะแซบขนาดไหน
ก็แซ่บมากจริงๆค่ะ หนูก็ไม่เคยเล่นอะไรที่แบบขนาดนี้มาก่อนอะเออเรื่องนี้ก็เต็มที่มากๆค่ะ
เออ
จริงๆ ไม่ใช่แค่หนูที่แซ่บนะ มันก็แบบมีอีกหลาย ๆ คน แล้วก็เนี่ยคู่คู่นี้เขาก็มีความแบบน่ารักปนแซ่บเหมือนกัน
ค่ะ
ที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยก็แซ่บทุกคนแหละครับผม
คุณแอนดรูคะแซบขนาดไหนคะ คุณช่วยกระ
โอ้ย
มาบอกในไมค์สิคะ part ของคุณแซบขนาดไหนคะ
หนูกรี๊ดทุกครั้งที่เห็นซีนพี่นะ
จริงเหรอครับ
จริง
เอาไว้เดี๋ยวพี่จะบวชให้นะครับผม ก็บอกเลยว่าความแซ่บนี่ผมรับประกันแล้วกันนะครับ
แซบขนาด
เพราะว่าตัวร้ายสี่ตัวเต็งบอกเลยว่าทั้งเรื่องแทบไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วย
โอ
หุ่น้หุ่นไม่ดีไม่ได้เล่นเรื่องนี้ นี่
อ๋อ
นี่นีโน่มารับเชิญตอนเดียวก็ไม่ได้เล่นอีกเลยเพราะหุ่นไม่ดี
เออมุกมุกดามุก
ไม่ได้ถอดเสื้อ
มุกดาทำไมนะแซบยังไงนะที่เห็นบอกว่าเราเราทำอะไรไม่ได้เลย
คือโอ้แม่ คือถ้าคนดูเห็นนะคนดูจะอย่างเงี้ย คือหนูก็พูดไม่ถูกหนูไม่เคย
หนูชอบไหมหนูชอบไหม
หนูจะไม่เล่นละครแบบพี่
ครับ
น่ากลัวคือเป็นซีนที่แบบก็ก็ เป็นซีนที่ยากสำหรับผู้หญิงค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
และฝากผลงานคนนี้นะครับนางเอกใหม่ของผมนะครับนีน่าอีกคนหนึ่งนะครับฝากไว้เลยคอยดูบทบาทของเธอในการเล่นละครเรื่องนี้ด้วยและจะรักเธอ
ค่ะ
พูดถึงการปะทะอารมณ์กันระหว่างสองสาวหน่อยระหว่างออนปริยากับ
อ่ะ
ยังไงบ้างเรื่องนี้จะได้เห็นอะไรบ้างคุณเป้
ยังไงบ้าง
ค่ะก็
ดังๆอ่ะยังไง
ก็ก็สู้กันเต็มที่มากๆค่ะคือพี่เปรี้ยวคือเขาสายตาเขาฟาดอยู่แล้วต่อให้เขามองนิ่งๆก็คือหงอได้ แต่ก็สู้เต็มที่ค่ะพยายามเต็มที่แล้วก็ได้เห็นความฟาดระหว่างวิมาลากับออนปิยาแน่นอนค่ะ
ครับแล้วก็โดนเปรี้ยวโดนลุมนะครับเรื่องนี้ฟาดกับมุกดาฟาดกับปูเป้ดูนะบทบาทของแต่ละคนเล่นผมว่าแซ่บอะครับแซ่บมากๆเป้ก็ไม่เคยเห็นเขาเล่นอย่างนี้มาก่อนก็ได้ได้เห็นก็ยอมรับเลยว่าสุดยอดส่วนเปรี้ยวก็เหมือนกันคราวนี้มันแซ่บกว่าเรื่องอื่นๆเยอะนะครับก็ต้องดูว่ามันแซ่บยังไงไม่บอกดีกว่ามันแซ่บมาก
ค่ะ
พี่พี่มิกเขาบอกว่าคุ้มเรื่องนี้เรื่องอะไรครับ
ครับ
เห็นบอกว่าคุ้มมากเลย
พี่มิกคุ้ม
คุ้มครับผมคุ้มมากนะ
เฮ้ยคุ้มหรือเปลืองตัวครับ
ต้องเรียกว่าเปลืองตัว
เออนะผม
เออคุ้มครับคุ้มครับ
เอาตอนเวลาทำบทไม่เห็นบอกกับพี่อย่างนี้เลยว่าเปลืองตัวบอกเอาอีกเอาอีก
บ้าเราพูดออกไม่ได้เหรอ
อ๋อเหรอ เออค่ะ
ยังมีพี่ๆอีกหลายคนที่มาร่วมสีสัน
ใช่ก็ยังมีพี่นัทก็เป็นหนึ่งในผัวของออนปียา
แฮชแท็กทีมออนปริยา
อ่าแล้วก็มีคุณแอนดรูนะคะก็เป็นหนึ่งในสามีคุณออนปียาแล้วใครอีกอะมีสามีคุณออนปียาคุณบีมคุณบีมคุณป๊อกโอ้โหเพียบอะค่ะและนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นการดึงพี่นัทพี่ป๊อกพี่บีมกลับมาร่วมงานกับช่องเจ็ดในรอบหลายๆปีเลยเนาะเป็นสิบปีที่นักแสดงสามท่านไม่ได้กลับมาร่วมงานกับช่องเจ็ดเลยก็ขอบคุณนะคะทั้งสามคนแล้วก็มีน้องเมฆจุติกับนิกีต้าอยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยฮะ อ่าตัวร้ายของเราน้องสานะคะอีกคนนึงแล้วก็ฝากน้องใหม่ทศด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญฝากพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะคุณปรินปารามิตา
เห็นใช่ไหมครับพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย
มาเอ่อปรินปารามิตามาตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ ตอนหนึ่งก็มาแล้วค่ะคือจากบทอะเดิมทีเขามีห้าใช่ป่ะ
ครับ
ตอนนี้เขาอยู่ทั้งเรื่อง
เขาอยู่ทั้งเรื่องค่ะ
เขาเขาต้องเลี้ยงข้าวพวกเรานะ
ใช่เพราะเขาเขาต้องเลี้ยงข้าวพวกเรานะสองคนนั้นอ่ะเพราะว่าห้าตอนไปเป็นสิบ ทั้งเรื่องอ่ะปณิตากับนีโน่ก็เหลือแต่
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด อย่าพูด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 
เอาเป็นว่าเข้าเนื้องั้นเขาต้องเลี้ยงข้าวพวกเราสองคนนี้
มีพี่มิวอีกคนนึงเนาะ
อ๋อมีพี่มิวสุภสิทธิ์อีกคนนึงก็เป็นอีกเซอร์ไพรส์หนึ่งที่เอามาฝากฝากแฟนๆละครช่องเจ็ดเพราะหลายๆคนก็อยากเห็นพี่มิวเนาะพี่มิวก็มาฟาดฟันกับพี่มิก
ครับ
อ่าก็ดูว่าผู้ชายหล่อๆสองคนเวลาเขาต่อยกันเป็นยังไงค่ะ
อ่า
ค่ะ
เข้มข้นน่าติดตามเนาะ
ค่ะก็ฝากบ่วงวิมาลาด้วยค่ะ
สนุกครับรับรองครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
Welcome to Star Society.